ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา เขาคือใคร เรื่องนี้เป็นประสบการณ์เป็นเรื่องราวของใครครับพี่พี
หลานชายพี่เอง
เป็นเรื่องของหลานชายเลย
ใช่
อ่ะหลานชายเล่าให้ฟังว่า
ประมาณเรื่องนี้มัน เมื่อประมาณปี56 57เนี่ยพี่จำไม่ได้ละ
ครับ
หลานชายพี่อ่ะ ต้องไปเรียนต่อที่จีนซัมเมอร์หนึ่ง
อืม
พูดชื่อรัฐได้ไอ้มณฑลได้ไหมได้มั้ง
ครับ
เนาะพูดได้นะมณฑลฝูเจี้ยน
ครับ ครับผม
เป็นเมืองที่สงบคือเขาบอกว่าอากาศที่แถวๆ เขาบอกอยู่เลยฮ่องกงขึ้นไปอ่ะ
อืม
แต่พี่ก็ไม่รู้ตรงไหนเนาะ แต่หลานชายที่ไปเรียน ไปกับเพื่อนกลุ่มๆเขาเนี่ยมหาลัยอ่ะ
ครับ
ซึ่ง ไอหอพักที่พักเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย เขาจะแยก นักเรียนถูกไหม
ครับ
คือนักเรียนไทยก็ต้องไปอยู่กับพวก ชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งเพื่อฝึกภาษาแต่ที่โรงมหาลัยเขาเนี่ยป้องกันเรื่องปัญหาระหว่างสถาบันไง
อืม
เรื่องเชื้อชาติเนี่ยเขาก็ให้อยู่ด้วยกัน
ครับ
แล้วห้องพักหอพักเนี่ยประมาณเป็นตึกแถวนะ มันลงภาพนะฮะ ตึกแถวที่นั่นเนี่ยเรียงกันหมดเลยคือเหมือนหน้าตักเหมือนกันหมดเลย
ครับ
แล้วหอพักเนี่ย มีอยู่4ชั้น แล้วชั้นดาดฟ้า ไอ้หลานพี่เนี่ยอยู่ชั้นที่3
อืม
มันก็อยู่กับเพื่อนมันห้อง4คน
ครับ
คือก็ตอนเช้าไปเรียน สายๆไปบ่ายก็กลับคือในครึ่งวันเนี่ย แต่ก็พอตอนบ่ายกลับมาก็ต้องทบทวนตำรานะเพราะอยู่เมืองนั้นคือไหนเสียเงินไปเรียนแล้วอะ
อืม
ทางเข้าออกจะมีทางเดียวคือข้างล่าง จะเข้าออกเนี่ยก็จะต้องผ่านเนี่ยเจ้าของตึกอะเป็นคนดูแล
ครับ
ต้องบอกเขาว่ากลับมาแล้วนะเขาจะดูโอเคนะเขาจะเปิดประตูให้เราเข้าไป
อืม
จะมี คุณลุงคุณป้า2คนแล้วกันเป็นคนเจ้าของตึกดูแล
ครับ
แล้วก็จะมีอีก2คน ผู้ชายผู้หญิง เป็นคนทำความสะอาด
อืม
แต่พวกจะทั้ง4คนเนี้ย มิสนะอ้วนท้วนหมดเลยทุกคนเลย ก็คือ4คนเนี้ย ไอ้หลานพี่ก็ไปเรียนหนังสือปกติไปกลับไปกลับไปกลับ จนทั้งมัน มีวันหนึ่ง เขาบอกว่าเฮ้ย อยู่มาเป็นเดือนแล้วว่า เสื้อไม่เคยซักผ้าที่นอนกันเลยอ่ะคือต้องดูแลตัวเองหมดใช่ไหม
ครับ
เขาบอกอ่ะเดี๋ยววันนี้ดีกว่าวันนี้ไม่ต้องเรียนเรา ซักผ้ากันเถอะ
อืม
ซักเสร็จประมาณ 2 โมงกว่า3 โมง
ครับ
ก็ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าตากกัน เอาเปิดประตูปุ๊บ มันก็เป็นลานกว้างถูกไหมเป้
อืมใช่ครับ
ปรากฏก็มองไปตรงแบบ มองไป สุดทางเลยก็คือทางที่มองลงไปคือทางเข้าอ่ะหน้าตึกอ่ะงงไหม
ครับ
ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงขอบตึกอ่ะ
เออๆ
ก็บอกใครวะ แต่เขาก็ไม่สนใจพวกนี้ก็ตากผ้าไป
ครับ
แต่เขาบอกเฮ้ย หน้าไม่คุ้นเลยว่ะ
อืม
เพราะตึกเนี้ย จะมีคนจีนแค่4 คนเองคือเจ้าของตึกแล้วก็คนดูแลไง4 คนเองที่เหลือชาวต่างชาติหมดเลย
ครับ
แต่คนคนเนี้ย ไม่คุ้นหน้าเลยและที่สำคัญเป็นคนแก่
อืม เออ
ซึ่งคนแก่ก็มีแค่เจ้าของตึก4 คนนี้แหละ
ครับ
ที่ดูแล4 คนนี้แหละที่เหลือเป็นวัยรุ่นหมดนักเรียนหมด คนนี้เป็นใครวะเริ่มสับผอมผอมหน้าตาตอบอะผอมอะหน้าก้มหน้าแต่ก็เห็นหน้า เขาบอกไม่สนใจเลยเป็นญาติลุงมั้ง
อืม
แล้วคนนี้ก็ตากปากไป พอตากเสร็จปุ๊บหันไปมองที่จุดที่ผู้ชายคนนี้นั่งอยู่อะ ปรากฏไม่เห็นแล้วเป้
ครับ
เขาบอกเฮ้ยเป็นไงวะ เดินลงเป็นไม่ได้เพราะต้องผ่านเราก่อนสิต่อให้เราไม่สังเกตก็ต้องผ่านพวกเราเพราะเราตากลงทางลงทางลงราวทางขึ้นทางลงพอดี
อืม
มันก็เลยเดินไปตรงขอบที่เขานั่งเนอะ
ครับ
เผื่อปีนลงไปหรอวะ มันไม่มีสิทธิ์ปีนเลยเป้คือมันลาบลงไปทางติดเป็นข้างล่างเป็นถนนแล้วอะ
อืม
ด้านข้างก็ปีนออกไปไม่ได้มันก็เป็นแบบมันเหล็กดัดป้องกันอะ
ครับ
เขาก็ได้คิดว่าเฮ้ยเป็นใครวะ
อืม
ผีเหรอวะ
<chuckles> เออ
3 โมงกว่าเองนะตอนนั้น2-3 โมงนะ
ครับ
เขาบอกเฮ้ยลงเถอะ อย่าค้นหาคำตอบเลย ก็รีบลงมาเสร็จปุ๊บ แต่ด้วยความที่พวกนี้ก็ยังสงสัยอะ พอมันพี่ลงมาเอ้ยเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนที่เรามากินข้าวเนี่ยมันก็เคาะ บอก ไอ้ลุงที่ดูแลข้างล่างอยู่ ลุงก็ทักทายกันนะบอกลุง ปกติที่เนี่ย เป็นหอพักนี้เนี่ย เป็นชาวต่างชาติหมดใช่ไหม ลุงบอกใช่ก็มีพวกยูแหละ แล้วก็บอกอ้าวแล้วมีคนจีนป่ะล่ะ
อืม
ก็มีแค่เนี้ยคือครอบครัวเขา4 คนนี่แหละ
ครับ
เหรอ เออเมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นคนคนหนึ่งอ่ะคน อายุน่าจะ50-60แล้วตอบผมผอมนั่งอยู่บนชั้นดาดฟ้าคือใครอ่ะผมเห็นเขาอ่ะ
อืมๆ ครับ
ลุง กำลังคุยอยู่ดีๆเขาปิดกระจกเลยบอกอ่ะไปก็ได้ละไม่คุยละเขาเดินไปเลย
เออ เออ
ไอ้พวกนี้ก็ชงนว่าคือใครอ่ะพยายามถามเขาไม่คุยด้วยแล้วเขาเดินไปเลยอ่ะ ทำให้กลุ่มหลานพี่เนี่ยก็เก็บความสงสัยเนี่ย จนถึงทุกวันนี้ว่าคนนั้นคือใคร
เออ
เรื่องปีเท่านี้เรื่องสั้น
โอ้เฮ้ยแปลก มัน <tsk> จะบอกว่าผีเลยก็ยังไม่100% จะบอกว่าคนมันก็ไม่ใช่หรือเปล่าวะ
ๆ มันมาได้ยังไงอ่ะ
เออ แล้ว อืมอายุ ก็น่าจะมา50กว่าใช่ไหม
50 กว่า 60
อืมๆ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบใช่ไหมพี่ว่า
คือถามเขาก็ไม่ตอบไงคือเขาไม่เชื่อคุณอยู่แล้วคือปิดกระจกคุณดีๆปุ๊บถามปุ๊บก็ปิดกระจกแล้วไม่คุยละปิดเลย
อืม
เขาเดินไปเลยปิดห้องแล้วก็ปิดกระจกปุ๊บเขาเดินเขาดูทีวีเขาเหมือนเดิม
เออ
ไว้กลุ่มหลานพี่นี่ก็งงยืน เซ่อแล้วต้องไปกินข้าวก็ยังเก็บความสงบไว้คือใครวะตัวทำไมลุงไม่ตอบวะ
อืม แล้วก็คือจากนั้นก็คือ ไม่ได้ไปหาคำตอบเพิ่มเติมใช่ไหมพี่
ก็มีคำตอบถามเขาก็ไม่ตอบไง พยายามแซะเขาก็ไม่ตอบมาเลยไง
เออๆถ้าเป็นพี่พีอะพี่พีคิดว่าผู้ชายคนเนี้ย น่าจะเป็นใครหรือยังไงพี่
ไอ้หลานพี่มันก็โทรกลับมาปรึกษาที่บ้านใช่ป่ะโทรไลน์ไง
เออๆๆครับๆ
เราก็คิดว่ามันเกี่ยวกับ เป็นเจ้าที่ที่นั่นหรือเปล่าแต่เขาไม่เชื่อกันที่นั่นเนี่ยเป็นคนเต้ที่นั่นเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะ
อืมๆ
ที่จีนเขาไม่เชื่อนะ
ครับ
คอมมิวนิสต์อะเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะ
ครับ
มันถึงบอกเป็นเรื่องแปลกที่ อาจจะเป็นดวงจิตของคนที่อยู่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนก็ได้ไง
อืม ครับ
แต่ที่นั่นก็มีการไหว้ไม่มีไหว้เจ้าไม่มีอะไรทั้งนั้น
คือถ้าเป็นบ้านเราอะไม่แปลกเลยน่าจะ100%อะเชื่อ100%เลยน่าจะเป็นเจ้าที่หรือเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออใช่แต่นี่มันคือมันไม่ใช่ไงมันไปอยู่สถานที่คนละอย่างไง
อืม ใช่มันถึงบอกแปลกนะและไอ้หลานพี่คนเนี้ยแหละมันก็
เออ
เจออะไรแปลกๆบ่อยอ่ะ
อืม ได้
บ่อยอ่ะ
ครับ
เออ จริงๆตอนที่มันหลังจากกับเรียนจบเนี่ยมันเมื่อสุดท้ายเนี่ยมันกลับมาเรียนเพื่อเรียนให้จบไง
อืม
หลังจากมันจบเนี่ยเจอครั้งนั้นที่จีนเนี่ยมันก็กลับมาทำงานแล้วมันก็เจออีก
เออ
เจอที่โรงแรม มีเวลาไหมล่ะเดี๋ยวให้ต่อไหมหรือว่าฝันต่อละ
เออๆได้ๆพี่ได้อยู่
หมดแล้ว พี่เคยเล่าเรื่อง หลานคนนี้ เคยเล่าไหมเกี่ยวกับหลานคนนี้เคยพี่เคยเล่าไหม
ๆอืมไม่แน่ใจยังไงพี่
พี่เกริ่นก่อนแล้วกัน
ครับ
ถ้าเกิด เล่าแล้วเบรกเลย
อืม
เพราะหลานพี่มันมีหลายเรื่องอยู่ คือมันกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ทำงานโรงแรมปรากฏโรงแรม5 ดาวประเทศไทยเนาะ
ครับ
คือมันก็เข้ากะ เข้าเช้ามั่งเข้าบ่ายมั่ง แล้วมีช่วงหนึ่งมันเข้ากะสายไงประมาณ บ่ายโมง
ครับ
บ่ายโมงก็ประมาณ4 ทุ่มกว่า
อืม
แล้วมันก็นั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านเนี่ยไปกลับไปกลับทุกวัน เป็นปกติเลยเด็กวัยรุ่นนะ ก็เอาบลูทูธมาเสียบหูฟัง
อืม
แล้วก็ร้องเพลง วันนั้นน่ะมันก็กลับมากับพี่ตอน 5 ทุ่มกว่ารถไฟฟ้า
ครับ
ลงเดินเข้าบ้านแล้วก็ฟังหูฟัง ก็เดินเดินเดิน คือเหมือนกันแล้วเป้กลับบ้านอ่ะเป้ก็ชินทางกลับบ้านตัวเองถูกป่ะ
อืม
ก็ชิวๆเดินไปไงก็อยู่ตรงนี้เป็นตำแหน่งอะไรอะไร
ครับ
แต่ตรงนั้นนะที่มันเดินจุดที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้ครับรีโนเวทหมดแล้วนะสมัยก่อนมันเหมือนกับ
อืม
ออฟฟิศแล้วก็มีเป็นโกดังเก็บของ
ครับ
แต่ตรงมุมมันมีเนื้อที่นะแล้วมีรั้วรอบมีรั้วรอบอ่ะ แต่ตรงรั้วริมรั้ว ที่ติดกับเข้าซอยเนี่ย ตึกนี้อยู่ตรงปากซอยเลยนะ ตรงหัวมุมตรง รั้วตึกเนี้ยที่อยู่ตรงปากซอยเนี้ย มีต้นโพใหญ่ต้นหนึ่งอยู่
อืม ครับ
แล้วต้นโพต้นนี้ ก็มีคนมาขอคนในนั้นก็ไปไหว้มีน้ำแดงเต็มเลยนะ
อืมๆ
มีชุดตรงชุดไทยเลยนะ
ครับ
ไอ้หลานพี่ก็เดินไป เดินเรื่อยๆเรื่อยๆ อีกประมาณ 2-3 เมตรจะถึงผ่านต้นไม้ละ ต้นไม้นี่อยู่ในรั้วอาคารนี่นะ
อืม
ไอ้หางตาของหลานพี่เนี่ยมันก็เหลือบไปเห็น มีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงใต้ต้นไม้
อา
ด้วยความที่มันหางตามันก็เหลือบมองเลยนะ แล้วช่วงเหลือบมองเนี่ยด้วยความที่หลานที่มันตัวสูงแล้วมันเดินเร็วไง
ครับ
อีกประมาณไม่เมตรกว่าๆจะถึงผู้หญิงคนนี้แล้วอะ พอมันก้าวอีกก้าวเดียวเนี่ย มีแค่รั้วเท่านั้นน่ะที่ขวางระหว่างมันกับผู้หญิงคนนี้
อืม
ผู้หญิงคนนี้ใส่ชุด ไทยสีเขียว
ครับ
ห่างจากมันตอนนี้คือแค่เมตรเดียวอะง่ายไม่ถึงเมตรด้วยอะ มันก็มองต่างคนคือต่างคนต่างมองมันก็มองผู้หญิงนี้ผู้หญิงคนนี้กำลังมองที่มันอยู่อ่ะ
เออ
ไอ้หลานพี่ก็รู้ว่า มันไม่ใช่ละ มันก็ก้มหน้าแล้วมันก็รีบเดินเลย
ครับ
มันก็เดินกลับบ้านแล้วมันไม่เล่าเลยนะวันหนึ่งจนทั้งมันอีกวันหนึ่งมาเล่าให้ พวกพี่สาวพี่ฟังพี่สาวพี่เลยมาเล่าพี่ฟัง
อืม
พี่บอกเป็นนางไม้ถูกป่ะหรือเป็นคนคือถ้าคิดใน แง่ของพวกเกมโชว์
เออ
แอบจะมีคนใส่ชุดไทยคนหรือเปล่า
ครับมารำแก้บนอะไรก็ได้เออ
แต่5 ทุ่มกว่าแต่
ใช่
บริษัทปิดแล้วนะรั้วปิดหมดแล้วนะ ประตูหน้าปิดแล้วนะล็อกแล้วนะ
ครับ
แล้วสมมุติว่าถ้ามีการนั่นจริงอ่ะ เขาจะปล่อยให้คนนอกเข้าไปอยู่อย่างนี้หรอ
อืม
จริงป่ะ แล้วฝ่ายบริษัทเขาอ่ะจะยอมให้คนอ่ะทำเกมแกล้งกันแบบแกล้งเขาให้ตกใจเนี่ยบริษัทก็ยอมเสียชื่อให้คนอย่างนี้ไปทำในการหลอก
ครับ
คนมาหลอกคนหรอ
อืม
จริงป่ะ
ครับ
ก็เลยเป็นที่สมมติว่ามีบอกว่า แล้วพี่ก็เลยไปถาม อาจารย์ของพี่สายปฏิบัติเนาะ
อืม
เขาบอกไอ้พี่ สมมุติว่าพี่อยู่ตรงระเบียงบ้านตัวเองอ่ะ มีใครเดินผ่านหน้าบ้านตัวเองอ่ะพี่จะมองไหม เป็นเป้มองไหม
มองครับ
ก็นั่นแหละเหมือนกัน นั่นน่ะบ้านของเขา ก็ไอ้หลานชายพี่อ่ะเดินผ่านอ่ะเขาก็มองว่าคือใคร เท่านั้นเอง
อืม
เขาไม่ทำอะไรหรอกคือเหมือนกับเขาออกมาอยู่หน้าบ้านเขาอะ
ครับ
เออเป็นหลานพี่หลังจากนั้นมันก็เออบอกมึงก็ทำบุญให้เขาแล้วกันอย่างเงี้ยหลานพี่ก็เลยใส่บาตร เรื่องก็มีเท่านี้
อืมนั่นก็แปลว่าหลานของพี่พีเนี่ยเขาน่าจะมีสัมผัสพิเศษใช่ไหมหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเออ
ไม่รู้
สัมผัสที่6อะไรแบบเนี้ยเพราะว่า
แล้วมันเจอ
เพราะว่าเขา
แวบๆมาเจอแวบๆเจอ
เออเขาเห็นไง อืมแต่ตัวหลานของพี่พีก็ไม่ได้กลัวอะไรมากใช่ไหมพี่
กลัวสิก็โกรธบาดแหละ
อ้าวกลัวเหรอ <chuckles>
หวาดหวาดแหละ
อืมแต่
หวาดหวาดแหละ
เออแต่ว่า อืมจนจะบอกไงดีว่าคือคนบางที ไม่เห็นก็ไม่เห็นนะพี่คนเห็นก็จะเห็นแบบเนี้ยตลอด
คือจริงๆมีเดี๋ยวอาทิตย์เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวนัดกันทีนะมันเรื่องเขายังมีอีก
ได้ๆ
มีวันหนึ่งเขาบอกมีช่วงหนึ่งเนี่ย เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ย อาจช่วง อย่าพูดเนี่ยอ่ะดาราครบรอบ1 ปีดาราผู้หญิงคนหนึ่งจมน้ำถูกไหม
อาๆ
ไม่ใช่ว่าใคร
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย เขาบอกว่า มีเสียงแต่คนละน่าจะคนละเคสแหละเพราะว่า ดาราผู้หญิงคนนั้นน่ะแถวนนท์ถูกไหม
อืม
แต่โรงแรมเนี้ยอยู่ในเขตกรุงเทพ
ครับ
เขาบอกมีเสียงโหยหวนจาก เขาเป็นพนักงานต้อนรับไง
อืม
พาลูกค้านั่งเรืออย่างเงี้ย พี่พูดกว้างๆนะเพราะหลายโรงแรมอย่างนี้ ปรากฏว่าเขาบอก เขายืนอยู่อ่ะตอนนั้นเขายืนอยู่เดียวมีเสียงโหยหวนมา
อืม
พี่บอกว่าเสียงมาหอนบอกไม่ใช่
ครับ
เสียงโหยหวนเลย เสียงโหยหวนเลยเหมือนหนังผีงั้นเลย
อืมๆ
บอก เขาบอกนะ บอกพี่บอกคนเปิดแบบบอกเปิดอะไรอยู่ในแอเรียโรงเพเอ่อโรงแรม
ครับ
โรงแรมระดับของเขาเนี่ย5 ถึง 6 ดาวด้วยไง
อืมๆ
เออ ซึ่งมันก็เจออะไรแบบมันนี่อะไรแปลกๆนี่ผมมันก็ ตั้งจิตดีๆแล้วกันทำกันไม่ได้รับรู้แล้วกัน
อืมๆ
ไม่ต้องทักอ่ะ
ครับ
เขาอาจจะเป็นลักษณะว่า คือโหยหวนตามกาลเวลาของเขาอะอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าเขา
เออ ครับ
เสียหรือเปล่าอาจจะเป็นดวงจิตที่ตกน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยแถวๆนั้นอ่ะคือเขายังไม่รู้ตัวเขาเสียอ่ะ
เออ อืม ครับ
มารู้ตัวอย่างเงี้ยว่าร้องโหยหวนหรือเปล่า
อา ครับ
จะสอนหลานพี่ไปไง
อา ประมาณนี้นะพี่เรื่องของหลานพี่นะ
ประมาณนี้ ได้
เออได้ครับ
แล้วงวดหน้า
ครับ
เดี๋ยวที่จะเล่าเรื่องของมันอีกเรื่องหนึ่งเขาเจอที่โรงแรมเขาเลย
ได้ ครับผม ได้พี่เดี๋ยวยังไงทักมานะ
อืมกลางวันแสกๆเลย
ได้ครับ
นะ
อ่าโอเคขอบคุณมาก
ได้ครับผมรักษาสุขภาพเนาะ
ครับเช่นกันครับพี่พี
ครับผมครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ